ปกติก็จะบ่ค่อยมาซีเรียสเรื่องงานเรื่องหยัง เพราะว่ามื้อมื้อหนึ่งแม่สมศรีเฮ็ดงานมื้อละ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ก็จั่งว่าแล่นผ่านน้ำหั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เอาหยิบยกหัวข้อในการเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานนำฝรั่ง หมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานแม่สมศรีมีแต่ผู้หญิงค่ะพี่น้องคะ มีคนเข้าคนออก วนเวียนกันอยู่จั่งซี้ เพราะว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับเด็กน้อย เฮ็ดงานเกี่ยวกับเด็กน้อยต้องใจรักเนาะพี่น้องคะ ก็อย่างเช่นมื้อนี้ก็มีเรื่องโดยที่ว่าแต่ละมื้อแม่สมศรีน่ะจะออกงานน่ะเที่ยงครึ่งค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าเด็กน้อยอยู่หม่องเฮ็ดงานน่ะ เด็กน้อยที่เข้ามาใหม่มันก็หลายเนาะ ก็วนเวียนเข้ามาใหม่ พนักงานเก่าๆ น่ะ เฮาก็ฮู้กึ๋นกันแล้ว เฮาฮู้กึ๋น เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่นั่น 4-5 ปี เฮาฮู้แล้วว่า เออ ผู้ใดเป็นจั่งใด ผู้ใดติงคิงหยัง เฮาก็ฮู้เบิดเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานอยู่นั่นมาก็หลายปีแล้ว บัดตานี้ก็จะมีอยู่คนคนหนึ่ง ก็จะมักเฮ็ดเป็นนิสัยแบบนี้ เฮ็ดซ้ำๆ เฮ็ดเดิมๆ เวลาเขาไปกินข้าว เขาก็จะเอาจานเอาหยังใส่ข้าวไปกิน แต่เวลาเขาเลิกพักเบรกเขา เขาจะเอามาวางไว้ให้แม่สมศรีเมี้ยนให้ เขาเอิ้นว่าเมี้ยนเนาะ ภาษาลาวเฮา เมี้ยนเก็บล้างให้ แต่ว่าก็สิ เขาจะเป็นแบบว่า ตบหัวแล้วลูบหลังเฮาหั้นนะพี่น้องคะ คันมื้อใดเฮาเฮ็ดให้ เขาก็สิยิ้มแย้มแจ่มใส คันมื้อใดเฮาบ่เฮ็ดให้ เขาก็สิหน้าบูดหน้าบึ้ง เขาก็สิฮู้เลย เฮาก็สิฮู้ทันทีว่า เออ เขาบ่พอใจเฮา เอ้า แต่ว่าเฮาก็ไปบอกหัวหน้าไว้แล้วเด้อว่า มื้อนี้แม่สมศรีมีงานหลาย แล้วแม่สมศรีน่ะออกงานเลท เลทไป 10 นาที ก็คือปกติเที่ยงครึ่งก็จะได้ออกแล้ว แต่นี่เที่ยง 40 ก็ยังบ่ทันได้ออก เก็บนั่นเก็บนี่ มอป มอปนี่ก็คือถูพื้น เก็บเก้าอี้ เรียงๆ เรียงๆ เช็ดเก้าอี้ เพราะว่าเด็กน้อยกินข้าว เก้าอี้ก็สกปรก ก็ต้องเช็ดอิหยังเรียบร้อย ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อเนาะ เพราะว่าก็จะได้รอวันใหม่ เวลาเด็กน้อยมาอีกก็จะได้ใช้แบบ ก็จะได้ใช้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดความสะอาดอิหยังเรียบร้อยแล้ว เวลาเขาหมดเวลาพักเบรก เขาก็จะเอาถ้วยมาวางไว้อยู่ซิงค์ พอแม่สมศรีบ่ล้างให้ แม่สมศรีบ่เก็บ บ่เก็บบ่หยัง เพราะว่าเขาจะบอกว่ามันเกินเวลาเบรกเขาแล้ว เขาบ่มีเวลาเหลือแล้ว เอ้า ในความคิดแม่สมศรี ถ้ายูบอกว่าเวลาเบรกยูเบิดแล้ว เป็นหยังยูคือบ่ย่างออกมาจากห้องที่เขาให้พักเบรกน่ะ เกินเวลาแม่นบ่คะ ออกมาก่อน 5 นาที 10 นาที เพื่อที่จะมาล้างถ้วย ล้างจานที่เขาใส่กิน แก้วกาแฟอิหยังก็ว่ากันไป แต่เขาบ่เฮ็ด ก็จะมีอยู่คนเดียวอยู่หม้องเฮ็ดงานที่แบบนี้ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นขาใหญ่ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะบ่เฮ็ด แล้วก็จะมีอยู่มื้อหนึ่งแม่สมศรีก็เข้าไปบอกหัวหน้าเลยว่า ถ้วยที่วางอยู่ตรงซิงค์ที่วางอยู่ตรงใกล้ๆซิงค์ล้างจานน่ะ บ่แม่นถ้วยของเด็กน้อยที่กินเด้อ เป็นถ้วยของพนักงาน ฉันบ่บอกอยู่ดอกว่าเป็นไผ แต่ว่ายูก็คงจะฮู้แล้วว่าเป็นไผ ฉันบ่ล้างเด้อ แม่สมศรีก็ไปบอกหัวหน้าเพิ่นไว้ เพราะว่าบางทีหัวหน้าเขาจะมาตรวจงาน เขาอาจจะเห็นเขาก็ว่า เอ๊ะ เป็นหยังแม่สมศรีคือเลิกงานแล้ว แต่ว่ายังเหลืองานไว้ เป็นหยังคือบ่เก็บบ่เมี้ยนอิหยังให้เรียบร้อย แม่สมศรีก็ระวังตัวเองคือกัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานมีแต่ผู้หญิงนำกัน 14-15 คน เรื่องอิจฉาริษยามันมีทุกที่ บ่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งเทศ มันมีทุกที่ เฮาก็ต้องเอาตัวรอดของเฮาไว้ก่อน เฮาก็ไปบอกเจ้านายเฮาเลยว่า เออ ฉันได้เวลาเลิกงานแล้ว แต่ก่อนที่ฉันจะออกไป ฉันขอบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้วยที่วางอยู่ตรงซิงค์น่ะ บ่แม่นของฉันเด้อ เป็นของหมู่หม้องเฮ็ดงาน เป็นของคนคนหนึ่ง ยูก็คงจะฮู้แล้วว่าเป็นไผ แต่ฉันบ่ล้างนะ เพราะว่าฉันบ่ได้เป็นคนใส่กิน หัวหน้าเฮาก็บอกว่า โอเค บ่ต้องล้าง เอาไว้นั่นล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกเขาเอง พี่น้องขา นั่นล่ะ เฮาได้บอกหัวหน้าเฮาแล้ว เฮาก็สบายใจ เฮาก็เซ็นเวลา เฮาก็ออกไป ยามมื้อเช้ามา มื้อถัดไปมาพี่น้องขา เขาก็เอาถ้วยจานอันเก่านั่นแหละ ไปใส่กินคือเก่า แต่ว่าเขาล้างค่ะพี่น้องขา เขาล้าง บัดนี้มื้อถัดมาเขาล้าง เขาล้างอยู่แค่มื้อเดียว พี่น้องคะ เขาล้างอยู่แค่มื้อเดียว ล้างอยู่มื้อที่ว่าหัวหน้าบอก พอมื้อถัดไปเขาก็บ่ล้างคือเก่า เขาก็สิเป็นจั่งซี้ เพราะว่าบางมื้อค่ะแม่สมศรีใจดี บางมื้อคันเฮาบ่เมื่อย เพราะว่าเฮาเฮ็ดน่ะ หน้าที่ในครัว เฮารับผิดชอบทุกอย่าง เพราะเฮาเป็นแม่ครัวคนเดียว อยู่ในหม้องเฮ็ดงานนี่เป็นแม่ครัวคนเดียวที่จะรับผิดชอบตั้งแต่เข้าไปเลย ก้าวขาเข้าไป ได้จะกรอกน้ำ ได้จะเฮ็ดกับข้าว ได้จะจัดของหวานไว้ให้เด็กน้อย ได้จะเบิ่งว่าเที่ยงนี้เด็กน้อยกินอิหยัง แล้วตอน 4 โมงเด็กน้อยจะกินอิหยัง เพราะว่าเด็กน้อยน่ะจะกินในนั้นสามเวลา ตอนเช้านี่แม่สมศรีบ่ต้องเตรียม เพราะว่าแม่สมศรีเข้างาน 9 โมงแม่นบ่คะ 8 โมงนี่เด็กน้อยก็จะได้กินเบรกฟาสต์ ก็ได้กินอาหารเช้า ก็คือจะมีคนที่มาหม้องเฮ็ดงานน่ะ มาก่อน มาเฮ็ดงานก่อนแม่สมศรีอยู่แล้วประมาณ 7 โมงหรือ 8 โมง คนนี้เขาจะมาประจำ เขาจะมาแต่ก่อน คือเขาจะมาเตรียมของ ก็คือเอานมออกมาจากตู้เย็น เอามาวางไว้โต๊ะส่ำนั้น ซีเรียลก็บ่ต้องเฮ็ด โทสต์ก็บ่ต้องเฮ็ด มีแค่ซีเรียลที่อยู่ในกล่องอยู่แล้ว เฮาซื้อมา มันเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้ว เขาก็จะมาจัดใส่ถ้วยใส่หยัง แต่ว่าเขาบ่เก็บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิสะทรายอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ เหี่ยก็เหี่ยไป นมเหี่ยก็เหี่ยไป เขาบ่เก็บค่ะ เพราะว่าบ่แม่นหน้าที่เขา อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ถึงว่าเด็กน้อยเฮ็ดเหี่ย เด็กน้อยจับบ้านอิหยัง เขาก็บ่เก็บค่ะพี่น้องค่ะ พอถึงเวลาก่อนจะ 9 โมง เด็กน้อยก็ต้องออกมาจากห้องที่เกี่ยวว่า ห้องกินข้าว ห้องอาหารนี่ล่ะ ก็ต้องออกมา แม่สมศรีก็ต้องเข้าไปเก็บถ้วยเก็บจาน เก็บทุกอย่าง เก็บเสร็จแล้วก็เอามาเข้าเครื่องล้างจาน พอเอาเข้าเครื่องล้างจานเสร็จ แม่สมศรีก็จะมาเบิ่งว่าแต่ละมื้อนี่ เมนูอิหยัง ถ้าของที่เฮามีในสต็อกบ่มีตามเมนู แม่สมศรีก็ต้องมาดีไซน์เองว่า ต้องเฮ็ดอิหยังให้เด็กน้อยกินมื้อนี้ ก็ต้องเบิ่งว่าเด็กน้อยมื้อนี้มีผู้ใดมาแหน่ บางคนกินชีสบ่ได้เด้อพี่น้อง แพ้ชีส แพ้นม แพ้ไข่ก็มี แต่ละคนนี่แพ้บักเขือเทศก็มี เอา แพ้กล้วยก็มีพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่แบบต้องมีอิหยังให้เฮาตื่นเต้น เฮาก็ต้องเบิ่งรายชื่อว่า มื้อนี้เด็กน้อยมาเจ็ดคน เจ็ดคนนี่เฮาก็ต้องเฮ็ดแยกให้เขา เฮาก็ต้องเตรียมอาหารให้เขาต่างหาก พอเฮ็ดเสร็จ 11 โมงเฮาก็ต้องเตรียมเสิร์ฟ เสิร์ฟเสร็จกะเก็บ เก็บคือเก่าพี่น้องคะ เก็บถ้วยเก็บจาน เอาเข้า เอาใส่เครื่องล้างจาน บัดนี้เฮาก็ต้องมาเบิ่งว่าตอน 4 โมงน่ะ ก่อนที่แม่สมศรีจะออกมาจากเฮ็ดงานน่ะ ช่วง 4 โมงเขาจะกินอิหยัง แม่สมศรีก็ต้องเฮ็ดไว้ท่าเขาเด้อค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเฮาก็ซ่อยเหลือ ถึงมันจะบ่แม่นหน้าที่แม่สมศรี แต่ว่าแม่สมศรีเฮ็ดให้เขาสองสามเทื่อ บัดตานี้ก็เลยมาเป็นหน้าที่แม่สมศรีโดยปริยาย เขาก็จะมาบอกแม่สมศรีว่า เออ มื้อนี้เฮ็ดไว้ท่าฉันแหน่เด้อ ตอน 4 โมง เขาก็สิยุ่ง เขาสิหยัง เขาก็บ่ต้องเฮ็ด แม่สมศรีก็ต้องเฮ็ดไว้ให้เขา อย่างเช่นมื้อนี้ก็เฮ็ดเป็นพาสต้า ทูน่าพาสต้า เฮ็ดไว้ให้เขาเรียบร้อย เวลาถึง 4 โมง เพราะว่าแม่สมศรีเฮ็ดไว้ตั้งแต่บ่ายโมง พอถึง 4 โมง เขาก็จะมาอุ่นก่อน หรือว่ามันยังร้อนอยู่ เขาก็จะให้เด็กน้อยกินไปเลย ส่ำนั้นล่ะค่ะ ก็ต้องมาเตรียมผลไม้ให้ ก็เฮ็ดอยู่แบบนี้เป็นประจำ งานบางทีมันก็บ่ได้ยาก แต่บางทีมันก็บ่ได้ง่าย มันก็สิมีแบบ มีเรื่องมากวนใจ มีเรื่องมาเฮ็ดให้เฮาจิตใจห่อเหี่ยวก็ว่ากันไป ก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ การชีวิตในต่างแดน ถ้าบ่เฮ็ดงาน คันอยู่บ้านซื่อๆ ก็สิบ่เห็นโลกทัศน์ ก็สิบ่ได้ออกไปเปิดหูเปิดตา บ่ได้ฮู้ว่าผู้ใดเป็นจั่งใด บางทีกลับมาบ้านก็มาจ่มแต่กับพ่อใหญ่ บอกว่ามันบ่แม่นหน้าที่ฉันที่ฉันต้องออกไปเฮ็ดงาน เพราะว่าเป็นหน้าที่ของยูที่ยูต้องเลี้ยงดูฉัน แต่ว่าพ่อใหญ่แม่สมศรีเพิ่นก็ให้เหตุผลว่า เออ แม่สมศรีน่ะยังอายุน้อยอยู่ ยังต้องเรียนรู้ที่จะแบบว่า อยู่กับคนส่วนมาก ถ้ายูบ่เฮ็ดงานยูก็สิเสียโอกาส อยู่ก็ต้องสิเสียโอกาสส่วนนี้ไป เพราะว่างานที่แม่สมศรีเฮ็ดมันบ่ได้หนักหนาสาหัสอิหยัง พ่อใหญ่เพิ่นก็ให้กำลังใจ เพราะว่าไปเฮ็ดงานนำลูกสาวเพิ่น เขาก็สอนงานให้ค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็สอนงานให้เฮาดีเนาะ นี่แหละค่ะ มาเล่าสู่กันฟัง เว้าแล้วก็สิไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามีอิหยังผิดพลาดประการใด แม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ เว้าไปก็สิยาวไปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ